กิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดร่วมตรวจเยี่ยมนักเรียนทุนมูลนิธิร่วมจิตน้องเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ค่ะ
นายชัยพฤกษ์เชียนทันรักษ์ในอำเภอแม่สอดและว่าที่ร้อยตรีหญิงกัญญารัตน์เชียนทันรักษ์นายกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดพร้อมคณะกรรมการและสมาชิกกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดร่วมให้การต้อนรับนายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดตากและนางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตาก นายกเหล่ากาชาดจังหวัดตากกำนันผู้ใหญ่บ้านองค์การบริหารส่วนตำบลแม่กาสาคณะครูอสมร่วมลงพื้นที่เยี่ยมเด็กนักเรียนทุนมูลนิธิร่วมจิตน้อมเกล้าเพื่อเยาวชนในพระบรมราชินูปถัมภ์ในเขตพื้นที่อำเภอแม่สอดจำนวนสองรายดังนี้ หนึ่ง สามเณรจิรวัฒน์ชำนาญสวนสถานศึกษาโรงเรียนโสพลวรคุณวิทยา สอง นางสาวภัทวรรณนันทใจสถานศึกษาโรงเรียนไฮเทคเทคโนโลยีตากทั้งนี้คณะแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดตากและกิ่งกาชาดอำเภอแม่สอดได้มอบเงินทุนการศึกษาและชุดถุงยังชีพให้กับเด็กนักเรียนทุนในครั้งนี้ด้วย โดยการลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมในครั้งนี้ได้มีการรับข้อมูลทางการศึกษาของโรงเรียนโสพลวรคุณวิทยาที่ตั้งอยู่ในวัดดอนชัยเขตเทศบาลนครแม่สอด โดยการให้ข้อมูลโดยตรงจากพระดอกเตอร์มหาธีรวัฒน์วัฒนเมธีเจ้าอาวาสวัดดอนชัย